เอา คนสวย นี่ กับข้าวนี่ ไปเอาถ้วยเอาจานมาใส่จ้ะ เชิญไปเอาถ้วยเอาจานมาใส่นะคะ เฮ็ดท่าเพียง นึกว่าอันเป็นอลาดินบ่ เออ จึงเฮ็ดคอแนวนั้นนะ เห็นแต่อันนี้ดอก อันนี้นี่มันแม่นแนวกินบ่ มันคือเอามาวางไว้เทิงโต๊ะนี่ เฮ้ย เบิ่งมุมเพิ่นพุ้น ขวดน้ำนะ เมื่อไหร่มันสิไปเก็บ ฮะ ไปเร็วๆ เอาถ้วยเอาจานมา หิวแล้ว หิวข้าวแล้ว เร็วๆ กินกับข้าวหอมๆ นี่ บ่ต้องมาทำเป็นเบ๊ะ เมื่อไหร่สิลุกนี่ ไป ไปเอาถ้วยเอาจานมา เอามากี่ใบ
ใบเดียว
เอามาใบเดียวเหรอ เอามาแล้วนั่งดู โอเค ข้าวมันร้อนเหรอ ถึงเป่านะ หมูมันไม่ร้อนเหรอ เบิ่งกระทงข้าวเพิ่นก็ดิ กินอันนี้แน่มื้อนี้ อิ่มบ่ คุณคาดว่าจะอิ่มไหม
อิ่ม
สิบ่อิ่มจั่งใด๋ อีกถุงหนึ่งนอนคอรอท่าอยู่พี้ บ่อิ่มก็จะสิว่าจั่งใด๋ล่ะ คุณเธอเอ้ย พี้ สแตนบายไว้ท่าอีกถุงหนึ่ง สิเว้าอีหยัง
หิวนะ
เชิญ เชิญไปเอาน้ำ กินข้าวกับน้ำตลอด ข้าวเหนียวอยู่บ้านก็มีนะ
ก็ไม่หุง ก็ไม่นึ่ง
ไม่แซ่เลย รอเจ้าของอยู่ ข้าวเหนียวมันรอเจ้าของ เพิ่นไม่ใช่เจ้าของไง ถ้าเจ้าของข้าวเหนียวมาปุ๊บนี่ ก็วนกินข้าวจี่แหละ ลมพัดทำๆ แบบนี้นะ อากาศหนาวๆ นี่ อิ่มแล้ว ฮะ อย่ากินเด้อ นี่ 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 ปั้นนี่ นี่
อิ่มจริง
จะไม่อิ่มอะไร ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย มันกินแต่น้ำหวานมานะ กินให้หมด อีกถุงหนึ่ง อ้าว ถ้าเธอไม่กินแล้วใครจะกิน
มัวแต่ถ่าย
ไม่ ซื้อมาคนละอันนี้ เชิญรับผิดชอบค่ะ แม่นผู้ใดเสนออันความคิดว่าอันกินเมนูนี่คะ เชิญค่ะ เชิญรับผิดชอบข้าวถุงนี้คุณค่ะ เพราะฉันก็มีค่ะ ถุงนี้ อันนู้นของคุณเขาค่ะ คุณเขาอย่านั่งนิ่งนะคะ เชิญรับผิดชอบค่ะ
อยากกินชิ้นเล็กๆ อ่ะ
ก็หาเอาสิ มันไม่มีก็กัดครึ่ง มันก็เป็นชิ้นเล็กนะ บีครึ่ง อื้อหือ ยัดเข้าคำบางเยอะพู มันหมูละตอนส่ำขี้ตา มาเข้าในห้าวปั้น ห้าวกำปั้นนี่ ใกล้จะหมดแล้วนั่น สู้ๆ ไปกินอะไรมาถึงไม่หิววันนี้นะ กินแต่น้ำหวาน
กินเยอะแล้วมันเลี่ยนไง
แล้วผู้ใดเสนอเมนูนี้ ฮะ บัดบ่พาไปกินก็ว่าบ่พาไป บอกแล้ว บัดพอพากินแล้วก็ กินเยอะมันเลี่ยน
มันก็กินแล้วหัวหนึ่งอะ
เออ ก็กินให้หมดแหละ เลือกเองก็ต้องกินให้หมดแหละ ตามที่จริงเป็นคนนิ่งนะ แต่เฮ็ดเป็นงึกๆ งักๆ ถ้ามันนี่มันจะอยู่ซื่อๆ อยู่ บ่ติงอยู่ อันนี้เฮ็ดเป็นคือสมาธิสั้น
เขาก็เบิ่งถ่ายคลิปไง
เหรอ
มันบอกว่าต้องกล้าแสดงออก
โอเค ดีมาก แม่นความเจ้าละสัน สงสัยข้าวเหนียวใหม่ นิ่มอยู่นะ ข้าวเหนียวเขานะ ร้อนๆ เลย เขาหยิบกินนะ มันไปจ้ำกินแนวนั้น โอ้ย จ้ำกินปานแจ่วได้นี่ เออ กินเข้าไปให้มันเมิดหั่น มันจังยัง จังใหญ่หั่น ใหญ่แล้วก็ดื้อต่อ หั่นดิ กินข้าวกับน้ำตลอดนี่
มันเลี่ยน
คราวหน้าห้ามบอกกินเมนูนี้ หมด หมดหรือยัง หรือยังอีกปั้นหนึ่ง หมดแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มดอกนี่ เป็นจานถ่าอยู่ <laughs> เอ้า มันถอดได้ แสดงว่ามันสองอย่างอยู่ด้วยกัน มันก็เลยถอดได้ ยังไม่ออกอีก เอา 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 แซ่บบ่ รสชาติได้ไหม แป้งซัดๆ ยังบอกรสชาติได้อีกอยู่ เอา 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 กินเสร็จจะได้ไปปฏิบัติภารกิจ ล้างถ้วยล้างจาน อ่านหนังสือ มันจะจบไหมหนังสือคุณน่ะ ไม่จบนี่ นี่ เผื่อให้ฉันตรวจแล้วก็แก้ด้วย โมม คำสุดท้ายแล้ว เร็วๆ โมม ยังจะไปสู้เฮ็ดหยังล่ะ กินเร็วๆ เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ อิ่มแล้วหันโบกมือกระย่อยเอา